สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วิดีโอนี้ทำมาจากโปรแกรมที่จากในวิดีโอที่ผ่านมานะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมที่แสดงการใช้งานของคลาสนะครับ แล้ววันนี้ผมบอกว่าเราจะมาทำในเรื่อง output กันให้สวยงามนะครับ ไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียว มันจะมีอะไรอีกเยอะแยะมาก เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก่อนอื่นโปรแกรมนี้ถ้าสมมติว่าคุณพิมพ์ เก้า แบบนี้ใช่ครับ มัน choice มันมีแค่หนึ่งถึงสี่ถ้าคุณกด enter ไป มันก็บอกว่า wrong choice แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้อีก มันต่อกันมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ มันไม่ขึ้นแบบเป็นหน้าจอใหม่ แล้วก็มันดูไม่สวยงามนะครับผม แล้วอีกปัญหาที่สำคัญคือถ้าสมมติว่าคุณไม่พิมพ์ number เนี่ย คุณเกิดไปพิมพ์ตัวอักษรอะไรก็ได้แบบนี้ใช่ไหมครับ คุณกด enter ไป มันก็จะขึ้นเป็น infinite loop มา เราจะมาแก้ปัญหากันในตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วอาจจะดูไม่สำคัญเท่าไหร่ครับ การจัด output แต่ว่าถ้าคุณคิดจะเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วก็ต้องทำให้ละเอียดรอบคอบนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันก่อนว่า ในที่นี้เราสมควรจะทำอะไรได้บ้าง ในที่นี้ถ้าสมมติว่าเรากดผิดใช่ไหม ดังนั้นมันก็จะ i ถ้าสมมติว่าเรารับ i เข้ามาเนี่ย ถ้าสมมุติว่า i มันไม่ใช่ตัวเลขเนี่ย cin เนี่ยมันก็จะ return false ถูกไหมครับ ถ้าสมมติว่า i เป็นตัวเลขมันก็จะ return หนึ่ง เพราะว่าถ้า cin มันรับค่า ถ้ามันทำงานถูกต้องเนี่ย มันจะ return หนึ่ง ถ้ามันทำงานผิดมันก็จะ return ศูนย์เหมือนที่ผมได้พูดไปแล้วในโอที่ผ่านมา ดังนั้น เราก็ใช้ความจริงอันนี้นะครับ เอามาแก้ไขในส่วนเมื่อกี้กัน ถ้าสมมุติว่าเรา enter เป็นตัวอักษรมันจะ return ศูนย์ ดังนั้นเราก็จะสามารถรับมือกับมันได้ ถ้าเรารู้ว่ามัน return ศูนย์ ถ้าสมมติว่าตรงนี้นะครับผม รับมาถ้ามันไม่ใช่หนึ่งถึงสี่มันจะมาใช้ที่ default ตรงนี้นะครับผม เหมือนเมื่อกี้ผมพิมพ์ เก้า มันก็จะมาที่ wrong choice ถ้าสมมติว่าผมพิมพ์ตัวอักษร มันก็จะมาที่ wrong choice อีกนะครับผม ผมจะลองรันดูนะครับว่าถ้าผมพิมพ์ตัวอักษรมันจะมาที่ wrong choice จริงเปล่า ผมกด enter นะครับผม เห็นไหมครับ มันขึ้น wrong choice ตรงนี้ แต่ว่ามันเร็วมากถ้าในวิดีโอนั้นอาจจะดูไม่ทันนะครับ แต่ว่าใน system ของผมนี้เราก็ดูว่ามันเป็น wrong choice โอเคครับผม ดังนั้นถ้ามันผิดมันจะมาที่นี่ เรามาแก้ไขตรงนี้กันก่อน แต่ก่อนที่จะมาแก้ไขตรงนี้นะครับ เรามาทำ output ให้ดีๆก่อน สมมุติว่าเราพิมพ์ถูกใช่ไหมครับ คุณพิมพ์ หก ก็ไปมันไม่อยู่ในนี้ คุณอยากให้มัน refresh ตรงหน้าจอตรงนี้ใหม่ คุณต้องใช้ system clear screen ครับ ตรงนั้นหมายความว่าไง มาดูตรงที่ command dos ก่อนนะครับ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าผม dir ดู มันจะขึ้นหน้าจอเยอะแยะใช่ไหมถ้าผมต้องการเคลียร์ผมก็พิมพ์ cls นะครับ มันเป็น command ของ Windows ดังนั้นเราก็จะต้องเอเรียกใช้ของ System ถ้าสมมุติว่าเรารับค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะครับก็คือว่า cin แล้วก็รับค่าเข้ามาตรงนี้ ให้ทำการ refresh นะ ให้ทำการ refresh หน้าจอก่อนที่จะมาหาฟังก์ชันตรงนี้ ดังนั้นผมก็ใช้ system แบบนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันนะครับที่ใช้งาน command ของ system แล้วตรงนี้ผมก็จะมี string อันนึงชื่อว่า cls clear screen แบบนี้นะครับผม ผมกดให้ผมจะลองรันดู มันรันไม่ผ่านเพราะว่าไอ้ฟังก์ชัน system เนี่ยมันอยู่ในที่ standard library นะครับผม ดังนั้นผมก็จะ include ตรงนี้มา C S T D L I B standard library function ผมกด run นะครับ เราก็จะรันผ่าน ถ้าสมมติว่าผมพิมพ์ เก้า ใช่ไหมครับ มันก็จะมาที่ เก้า เห็นไหมครับ มันบอกว่า wrong choice แล้วมันก็ขึ้นตรงนี้มาใหม่ ถ้าผมพิมพ์ เจ็ด ผมกด enter มันก็จะขึ้นแบบ wrong choice ถ้าผมพิมพ์ หนึ่ง แบบนี้ครับ มันก็จะบอกว่า enter amount เห็นไหมครับ มันขึ้นหน้าจอใหม่ให้เรา คือมัน refresh ใหม่ มันขึ้นหน้าจอใหม่หรอก แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นว่า current deposit ถ้าสมมติว่าผมจะ enter หนึ่งอีก deposit อีก เห็นไหมครับ มันก็จะ deposit ไปเรื่อยๆ แบบนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้นะครับผม deposit อีก เห็นไหมครับ มันมันดูง่ายกว่า ถ้าสมมุติเราจะ withdraw ผมกด สอง ครับ เรา withdraw ไป พันหนึ่งร้อย บาทแบบนี้ครับ กด enter มันก็จะบอกว่าตัวนี้ ถ้าเราทำการ display เห็นไหมครับ มันก็จะดี มันก็จะรู้สึกว่าอ่ามันน่าใช้มากกว่าเดิมโปรแกรมนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเอ่อดันไปกด S หรือว่ากดตัวอักษรอะไรก็ได้ กด enter เห็นไหมครับ มันก็จะรันแบบตรงนี้ครับ มันก็จะรันไปเรื่อย เราก็ไม่สามารถจะใส่อะไรด้วยได้ด้วยใช่ไหมครับ มันเป็น infinite loop มันจะข้ามไปที่ default statement นะครับผม ดังนั้นเราจะไม่แก้ปัญหาตรงนี้กัน ซึ่งก็คือว่าเราจะมารับมือตรงนี้ default statement ตรงนี้นะครับผม ถ้าสมมุติว่ามันมาที่ default statement เราก็จะมาสร้างบล็อกของมันก่อนในนี้ครับ wrong choice อืมผมจะลบตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาคิดดูก่อนว่ามันมี สอง กรณีใช่ไหมครับ กรณีแรกก็คือว่าจะเป็นตัวอักษรนะครับผม ซึ่ง cin มันจะเป็น false แล้วก็อันกรณีที่ สอง ก็คือว่าตัวเลขมันไม่ใช่หนึ่งถึงสี่นะครับ โอเคครับงั้นเราก็มาดูให้ default if cin แบบนี้นะครับ เท่ากับ false เราก็จะให้ทำการทำในนี้ใช่ไหมครับ else เราก็จะให้ทำการทำในนี้แบบนี้นะครับ ถ้า cin เท่ากับ false เราจะให้ print บอกว่านี่นะ please enter number แค่นี้นะครับผม แล้วก็ slash n มา สอง อัน แค่นี้ back slash n มา สอง อัน แล้วถ้าตรงนี้มันเป็น มันไม่ใช่หนึ่งถึงสี่เราก็จะบอกว่า please enter หนึ่งถึงสี่แบบนี้นะครับผม แล้วก็ back slash n สอง อัน โอเคครับ เราจะมาลองรันดูกันเลย ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมจะลองรันดู มันบอกว่าเอาตรงนี้ นี่นะครับ จะลองรันดู เห็นไหมครับ ถ้าสมมติว่าผมใส่ เก้า เก้าสิบหกนะครับ มันก็บอกว่า please enter one to four ผมใส่ แปดสิบเจ็ด มันก็แบบนี้ ถ้าผมใส่ตัวอักษร เห็นไหมครับ มันก็ยังเป็น infinite loop อยู่ ดังนั้นเราก็จะต้องมาตั้งค่าตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าอ่าลองลองดูอีกทีครับ ถ้าสมมติว่าเราใส่ตัวอักษร เห็นไหมครับ มันจะว่า please enter number ตรงนี้ใช่ไหมครับ พอหลังจากตรงนี้เสร็จ เราก็จะมาทำการ clear flag มันซะ เพราะว่าถ้ามันทำงานผิดใช่ไหม cin มันก็จะ set flag ดังนั้นเราจะต้องทำการ clear มันแบบนี้นะครับ ก็คือ cin clear แค่นี้ แล้วแค่นี้ครับ จะลองรันดู แล้วมันจะผ่านหรือไม่แบบนี้ครับ สมมติผมใส่ มันก็ยังไม่ผ่านใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถึงเราจะเคลียร์เสร็จ ไอตัวอักษรมันยังอยู่ใน buffer อยู่ไงใช่ไหมครับ ในเมื่อตัวอักษรอยู่ใน buffer พอ default ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็วิ่งกลับมาหา loop ตรงนี้ ซึ่งก็คือซึ่งก็คือ loop อ่าออกออกจาก switch case นะครับ มันก็จะมาหา loop ตรงนี้ ซึ่งก็คือ loop ของ while loop คือตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ ผมหมายถึงว่าถ้าถ้าตรงนี้มันออกแล้ว มันออกมาตรงนี้ดังนั้นไอใน stream ของเราเนี่ยมันก็ยังมีตัวอักษรอยู่ ดังนั้นพอ cin มันวิ่งมาเจอตัวอักษรเนี่ยมันก็จะรับมันก็จะอ่านตัวอักษรนั้นมา ดังนั้นเพื่อให้ตัวอักษรพวกนั้นหายไปเราจะต้องทำการเคลียร์กันครับ ซึ่งใช้คำสั่งนี้ครับ fflush ก็คือจะเป็นทำการ clear buffer ครับ clear buffer จากที่ไหนคือ standard input ก็คือ clear buffer จากคีย์บอร์ดเนี่ยครับผมจะ standard input ของเรา แค่นี้ครับ ผมจะลองรันดู แล้วผมก็จะรันไม่ผ่าน เพราะว่า standard input เนี่ยมันไม่ได้ declare ใน scope นี้ แต่ว่า standard input เนี่ยมันอยู่ในไฟล์ที่ชื่อว่า นี่นะครับ C standard input output แบบนี้ครับผม จะลองรันดูครับ เราก็จะรันผ่านครับ ถ้าสมมติว่าผมใส่ตัวอักษรไป เห็นไหมครับ please enter number ถ้าผมใส่เก้าไป please enter one to four ถ้าผมใส่ตัวอักษรไปอีก แบบนี้ เห็นไหมครับ ก็บอก please enter number แต่จะดีกว่าไหมครับ ถ้าสมมติว่าเราจะเน้นให้คนดูได้เห็นตรงนี้ว่า please enter number กับ please enter ตัวอักษรตรงนี้ เราจะให้ทำการ print ออกมาช้าๆนะครับ ลืมลืมยังครับเรื่องอ่า delay loop ผมก็จะทำการ delay loop นะครับ ดังนั้นผมก็จะมี time dot h เพราะว่าผมต้องใช้ time เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นี่ครับ c time นะครับผม แล้วในตรงนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนว่า please enter number ตรงนี้นะครับผม ก่อนที่จะ print เนี่ย ผมจะให้มีแบบนี้ครับ ก็คือว่า ตรงนี้เราก็จะมี string อันหนึ่งแบบนี้ครับด้วย string อันเนี้ยให้เท่ากับตัวนี้นะครับผม please enter number แค่นี้ จากนั้น cout ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับ slash enter มา สอง อัน ในนี้ก่อนที่เราจะมาทำเราก็บอกว่า for นะ ถ้า i เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ stri เนี่ย มันไม่เท่ากับตัว null นะ ก็คือตัวนี้นะครับ หรือว่าคุณจะใช้ slash ศูนย์ก็ได้แบบนี้นะครับผม หรือว่าคุณจะใช้ back slash ศูนย์แบบนี้ก็ได้ แล้วจากนั้นก็ i plus plus ให้ทำการ print ตัว i มาแต่ละตัวซึ่งก็คือ cout stri เห็นไหมครับ แค่นี้แหละครับ ผมจะลองรันดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะลองรันดู ถ้าสมมติว่าผมใส่ตัวอักษร เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่า please enter number แต่ว่าผมอยากให้มัน print ออกช้าๆ เราจะต้องมี delay loop อันนึง ซึ่งใน loop อันนี้ ก่อนที่พอมัน print แต่ละตัวออกเสร็จน่ะ ให้ทำการรอ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม ซึ่งรอในนี้ก็จะเป็น while loop while อะไรล่ะครับ ในที่นี้เราก็ต้องมาตั้งค่าว่า ในนี้นะครับ ใน if นะครับ ผมก็จะมีว่าตรงนี้มี gap ของมัน ซึ่งก็คือว่า clock แบบนี้ครับ clock t เรามาตั้งไว้ข้างนอกดีกว่าครับผม เพราะว่าถ้ามัน default เสร็จ เราจะให้มันมาเรียกใช้ตรงนี้เลย ซึ่งก็คือ clock t ตรงนี้นะครับผม clock t เนี่ย ให้ชื่อว่าอ่า gap gap ให้เท่ากับประมาณ ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับ คูณ clock per second ก็หมายความว่าในที่นี้เราก็จะได้ ศูนย์จุดสอง วินาทีถูกไหมครับ ถ้าสมมติว่าคุณใส่ หนึ่ง คุณก็ หนึ่งคูณ clock per second คุณก็ได้ หนึ่ง วินาที ดังนั้น while while อะไรครับ แล้วเราก็จะมีอันนึงก็คือว่าที่เรียกว่า clock clock function clock นี้จะ return เวลาในปัจจุบันนะครับ ถ้าเวลาในปัจจุบันเนี่ยลบ ลบ gap เนี่ย ถ้ามันน้อยกว่า นี่นะครับ ลบ gap ถ้ามันน้อยกว่าเอ่อเราจะมีเวลาที่เราตั้งไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ลบ gap นะครับ ซึ่งก็คือว่าตัวนี้ผมก็จะมี clock อีกอันหนึ่ง clock t ตรงนี้ให้มันเป็น finish แบบนี้นะครับผม ให้มันเป็น finish ถ้าสมมุติว่าไอ้ clock ตัวเนี้ยลบ finish นะนะครับ ถ้ามันน้อยกว่า gap ให้ทำงานต่อไปเรื่อยๆ ถ้ามันมาก ถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับ gap ก็ให้หยุดการทำงานตรงนี้นะครับผม ผมจะลองรันดูดูนะครับ ตรงนี้ก็หมายความว่านี่นะ ถ้าเวลาในปัจจุบันนะ ลบเวลาที่เราเก็บไว้ตรงนี้นะ ถ้ามันน้อยกว่า gap ก็ให้ทำงานไปเรื่อยไม่งั้นก็อ่าออกจาก loop แบบนี้ครับ ผมจะลองรันดูเห็นครับ ถ้าสมมติว่าผมใส่ตัวอักษรไป ก็จะบอกว่าอ่า please แป๊บหนึ่งนะครับทำไมช้าจังเลยอ๋อ finish นี้ก็จะเป็นเท่ากับ clock แบบนี้นะครับผม เพราะว่าเราจะเก็บเวลาในตอนนี้นะครับผม โอเคครับ จะลองรันดู เห็นไหมครับถ้าสมมติว่าผมใส่อ่าแบบนี้ เราก็จะ please แบบนี้ครับ please enter แต่ตรงนี้ถ้ามันช้าไปแล้วก็เอา ศูนย์จุดหนึ่ง แบบนี้ครับผม ก็จะได้ละ ถ้าสมมติว่าผมใส่แบบนี้ เห็นไหมครับ please enter number ตรงนี้ผมก็จะเอา copy code ตรงนี้มาครับ มาไว้ที่อ่าตรงนี้ ดังนั้นผมก็จะทำการ comment ตรงนี้มันซะนะครับผม แล้วก็จะ copy ตรงนี้มาทั้งหมดเลย ไม่ไม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการตัวนี้ เราเราต้องการแค่ตัวนี้ เพราะว่า clear กับ f flush ตัวนี้เราไม่ต้องการใช้ถ้าสมมติว่าตรงนี้มันเป็นตัวอักษรถูกไหมครับผม แล้วในนี้อ่า please enter number ก็ตรงนี้ก็จะเป็นลบตัวนี้ออกไปซะ แล้วก็เอาตัวนี้ไปวาง แบบนี้นะครับผม one two four จากนั้นเราก็ทำการ account delete ตรงนี้ครับผมจะลองรันดูเลยอีกครั้ง ถ้าสมมติผมใส่แบบนี้เห็นไหมครับ ก็เป็น please enter one two four เห็นไหมครับ มันจะดูแบบชัดเจนมากกว่านะครับผม แบบนี้ครับ please enter number ที่เหลือก็ทำงานถูกต้องตามปกตินะครับผม โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็แค่นี้ครับทำไมเราจะต้องมาทำตรงนี้ด้วย เพราะว่าคุณสามารถใช้แนวคิดพวกนี้ไปใช้ในกับโปรแกรมอื่นได้ เพื่อให้ output ของเราดูดีมากขึ้นนะครับผม แล้วเจอกันในวันหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ